อันโตนี่ย้ายหนีสู่รักเก่าที่เรอัลเบติส เรื่องของอันโตนี่เนี่ยก็คล้ายๆกับเจดอนซานโชนะครับ คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากจะปล่อยตัวเขาออกจากทีมอย่างมาก ก่อนที่ตลาดซื้อขายช่วงฤดูร้อนนี้จะปิดลง เหมือนกับว่าทีมต้องการจะเคลียร์พื้นที่และลดค่าใช้จ่าย เพื่อให้ทีมมีความสมดุลมากขึ้น แต่คนที่เข้ามาแสดงความสนใจอย่างจริงจัง ก็คือเรอัลเบติสจากสเปนครับ พวกเขาอยากจะดึงอันโตนี่กลับไปร่วมทีมอีกครั้ง เพราะดูเหมือนว่านักเตะเองก็มีความสุขกับที่นั่นมากกว่า ทีนี้ปัญหาคือแมนยูต้องการจะขายแบบถาวร แต่เบติสเนี่ยไม่สามารถสู้ราคาที่แมนยูตั้งไว้ได้ มันเหมือนกับคู่รักที่เลิกกันไปแล้ว แต่อีกฝ่ายอยากกลับมาคบแบบถาวร แต่อีกฝ่ายก็ตั้งเงื่อนไขที่ค่อนข้างสูงนั่นแหละครับ ทางโค้ชของเบติสอย่างมานูเอล เปเลกรินีก็เรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว แสดงว่าเขาก็อยากได้อันโตนี่มาเสริมทีมใจจะขาดแล้วล่ะครับ ก่อนหน้านี้เบติสเคยยื่นข้อเสนอขอยืมตัวไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ถูกปฏิเสธไป แต่ข่าวล่าสุดบอกว่าพวกเขาเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอใหม่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ที่ทำให้เรื่องนี้มันยากขึ้นไปอีกก็คือ อันโตนี่แสดงเจตจำนงชัดเจนว่าเขาสนใจแต่จะกลับไปที่เรอัลเบติสเท่านั้น แม้ว่าจะมีสโมสรอื่นๆ รวมถึงจากซาอุดีอาระเบียที่สนใจเขาอย่างมากก็ตาม คือเขาเหมือนกับนักเตะที่มีใจให้แค่สโมสรเดียวเท่านั้นจริงๆ ข้อเสนอใหม่ของเบติสอาจจะเป็นการยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดในฤดูรอบหน้า หรืออาจจะเป็นการซื้อขาดในราคาที่ถูกลง แต่แมนยูจะได้ส่วนแบ่งเมื่อเบติสขายต่อในอนาคต ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าข้อเสนอไหนจะถูกใจบอร์ดบริหารของปีศาจแดงนะครับ มุมมองส่วนตัว กรณีของอันโตนี่เนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองเท่านั้นที่นักฟุตบอลสนใจ แต่เรื่องความสุขในการเล่นฟุตบอลก็สำคัญไม่แพ้กัน การที่เขาอยากกลับไปเล่นกับทีมเก่าที่เขามีความสุข มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้สำหรับแมนยูแล้วเนี่ย ผมว่าถ้าเจอทางตันแบบนี้ การยอมรับข้อเสนอแบบยืมตัว พร้อมซื้อขาด หรือขายแบบมีส่วนแบ่ง ก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับ เพราะการเก็บนักเตะที่ไม่เต็มใจจะอยู่ในทีม มันก็เหมือนมีระเบิดเวลาที่รอวันจะระเบิดออกมานั่นแหละครับ หวังว่าทั้งสองฝ่ายจะหาทางออกที่ดีที่สุดได้เร็ววันนะครับ และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวปีศาจแดงครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ปีศาจแดงครับ เริ่มต้นกันที่ นิกวอลเทอร์มาเด้มหากาพย์ที่บาเยิร์นไม่อยากให้เป็นแค่ตำนานบทหนึ่ง คืออย่างนี้ครับคุณผู้ฟังจำได้ไหมว่าเมื่อปีที่แล้วทางบาเยิร์นมิวนิกเขาพยายามจะคว้าตัวนิกวอลเทอร์มาเด้มาเสริมทัพในตลาดหน้าร้อน แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ ตอนนั้นหลายคนก็มองว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวปี สองพันยี่สิบหก ก็คงได้ตัวมาแน่ ๆ เพราะน้องเขามีแววระดับที่ทีมอย่างบาเยิร์นเองยังเชื่อว่า นี่แหละคือผู้เล่นที่ดีที่สุดที่จะมาสืบทอดตำแหน่งของแฮร์รี่เคนกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมในอนาคต ฟังดูดีใช่ไหมครับ เหมือนเป็นแผนระยะยาวที่วางไว้อย่างดิบดี แต่โลกฟุตบอลมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิครับ ล่าสุดมีรายงานจากสกายเยอรมนี โดยฟลอเรียนเพลเทนเบิร์กออกมาเปิดเผยว่าการย้ายตัวของวอลเทอร์มาเดมาที่บาเยิร์นในปี สองพันยี่สิบหก นั้น ไม่รับประกันเลยว่าจะเกิดขึ้นจริง คือนักเตะเนี่ยเขาพร้อมที่จะรอจนวินาทีสุดท้ายของตลาดนักเตะ deadline เพื่อดูว่ามีโอกาสย้ายไป เอฟ ซี บาเยิร์นไหม แต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นในปีนี้ เขาก็จะกลับไปประเมินทางเลือกทั้งหมดอีกครั้งเลยนะคุณผู้ฟัง รวมถึงความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปเล่นในต่างประเทศหลังฟุตบอลโลกจบลง ประเด็นสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้มันดูดราม่าสุดๆ ก็คือวอลเทอร์มาเด้ตอนนี้ยังไม่มีความตั้งใจที่จะเซ็นสัญญาขยายเวลากับสตุตการ์ดเลย นั่นหมายความว่าสถานการณ์ของเขามันพร้อมจะพลิกผันได้ตลอดเวลา เหมือนกับเรากำลังดูหนัง thriller ที่ยังไม่รู้ตอนจบเลยครับ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่บาเยิร์นเสี่ยงมาตลอดในการที่ไม่ยอมเดินหน้าคว้าตัวเขามาตั้งแต่หน้าร้อนปีที่แล้ว ไม่ว่าแฟนบอลจะมองว่าวอลเทอร์มาเด้ดีหรือไม่ดีก็ตามเนี่ย แต่สำหรับทีมบริหารของบาเยิร์นที่เชื่อว่าเขาคือทายาทของแฮร์รี่เคนเนี่ย การที่พวกเขาลีลาไม่ยอมทุ่มซื้อตอนนี้ มันช่างเป็นเรื่องที่น่าสับสนมากๆเลยครับ มุมมองส่วนตัว ในฐานะคนดูบอลนะครับ ผมรู้สึกว่านี่มันคือบทเรียนคลาสสิกของวงการฟุตบอลเลยนะ น้ำขึ้นให้รีบตัก พอเล็งใครไว้แล้วเชื่อมั่นเนี่ย ถ้ามีโอกาสก็ควรจะจัดเต็มไปเลย เพราะตลาดนักเตะมันเหมือนเกมวางแผนรบ ที่คู่แข่งก็รอฉกฉวยโอกาสอยู่ตลอดเวลา คือถ้าสุดท้ายวอลเทอร์มาเด้ไปลงเอยกับทีมอื่นจริง ๆ โดยเฉพาะทีมในลีกต่างประเทศที่อาจจะเงินถุงเงินทองกว่านี้เนี่ย แฟนบาเยิร์นคงได้แต่ถอนหายใจยาวๆ พร้อมกับคิดในใจว่ารู้งี้แน่ ๆ ครับ แล้วยิ่งมีข่าวว่าทางฟาเบียนโวเกอร์มุตผู้อำนวยการกีฬาของสตุตการ์ดก็ไม่สนุกเลยกับคอมเมนต์ประชดประชันของแม็กซ์เอเบิลหัวหน้าฝ่ายกีฬาของบาเยิร์นเกี่ยวกับเรื่องวอเทอร์มาเด้เนี่ยแสดงว่าบรรยากาศในการเจรจาก็คงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอน และอาจมีอีเมลหลุดทำให้เรื่องยิ่งบานปลายอีก คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองแล้ว แต่มันกลายเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและเกมจิตวิทยาครับ จากเรื่องราวรักสามเศร้า เอ้ย เรื่องราวการย้ายทีมที่ยังคลุมเครือของนิกวอเทอร์มาเดเรามาพลิกหน้าไปดูข่าวที่อาจจะทำให้แฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องกุมขมับพอๆกัน นั่นก็คืออนาคตของเจดอนซานโชปีกความเร็วสูงที่เคยเป็นความหวังของทีมครับ เจดอนซานโชจากเทพบุตรสู่สนามรบที่ไม่ลงตัว เรื่องของเจดอนซานโชเนี่ยมันก็เหมือนนิยายดราม่าที่ตัวเอกพยายามจะกลับมาผงาดอีกครั้งนะครับจำได้ไหมครับว่าตอนที่เขาค้าแข้งอยู่กับโบรุเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาคือเทพบุตรตัวจริงเลยนะ ฟอร์มกระฉูดทำประตูได้แอสซิสต์เป็นว่าเล่น จนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุ่มเงินก้อนโตดึงตัวมาร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แฟนบอลตอนนั้นเนี่ยคาดหวังกันสุดๆ ว่าจะได้เห็นปีกจอมเลื้อยคนนี้สร้างสีสันในพรีเมียร์ลีก แต่หลังจากย้ายมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยสตาร์ของเขาก็ร่วงหล่นลงมาอย่างมากเลยครับ มันเหมือนกับนักแสดงนำที่ย้ายไปเล่นหนังอีกเรื่อง แล้วบทที่ได้มันไม่ส่งให้เปล่งประกายเท่าที่ควร และตอนนี้ดูเหมือนว่าซานโชวัย ยี่สิบห้า ปี ก็ต้องการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างชัดเจนแล้ว ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้เจาะจงว่าต้องไปทีมไหนด้วยนะคุณผู้ฟัง ไม่ว่ามันจะพาเขาไปที่ไหนก็ตาม คือ feel มันเหมือนคนที่อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากจะหาความท้าทายใหม่ๆ ที่อาจจะเข้ากับสไตล์ของตัวเองมากกว่า ตอนนี้มีหลายสโมสรที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของเขาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเบซิกตัสจากตุรกี หรือทีมเก่าอย่างโบรุเซียดอร์ทมุนด์ส่วนโรม่าเนี่ยตอนแรกก็สนใจ แต่ตอนนี้เหมือนจะย้ายไปหาเป้าหมายอื่นแล้ว แต่ดอร์ทมุนด์นี่สิครับ ที่เป็นทีมที่ต้องการได้รับข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาที่แมนยูอยู่ตลอดเวลา ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นรักเก่าที่ยังรอคอยการกลับมาก็ได้นะ เพราะเขาก็เคยมีช่วงเวลาที่ดีกับดอร์ทมุนด์ถึง สอง ครั้งเลย โดยเฉพาะการยืมตัวไปเล่นเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ช่วยให้สโมสรเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย เห็นไหมครับว่าที่เก่ามันก็ยังขลังเสมอจริง ๆ มุมมองส่วนตัว ผมว่าสถานการณ์ของซานโชเนี่ยมันน่าเห็นใจนะครับ ในโลกฟุตบอลมันมีเรื่องแบบนี้เยอะมาก ที่นักเตะพรสวรรค์สูงย้ายทีมแล้วเคมีไม่ตรงกัน แฟนแมนยูหลายคนก็คงจะรู้สึกเสียดาย และก็คงอยากเห็นเขาได้กลับมาเล่นฟุตบอลด้วยความสุขอีกครั้ง การที่เขาอยากย้ายออกไปเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะ เพราะมันแสดงว่าเขายังมีความกระหาย ยังอยากลงสนามไปพิสูจน์ตัวเอง ส่วนตัวผม ผมเชียร์ให้เขากลับไปดอร์ทมุนด์อีกครั้งนะ เพราะมันเหมือนการกลับบ้านเก่าที่อบอุ่น และอาจจะช่วยจุดไฟในตัวเขาให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งได้ คิดดูสิครับ ถ้าซานโชกลับไปเล่นด้วยฟอร์มเทพเหมือนเดิม แฟนบอลที่นั่นคงคลั่งรักยิ่งกว่าเดิมหลายเท่าแน่นอน เมื่อพูดถึงเรื่องการย้ายเข้าย้ายออกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเนี่ย ก็มีอีกข่าวที่น่าสนใจ และแฟนบอลปีศาจแดงคงจะตั้งตารอคอยกันอยู่ นั่นคือเรื่องผู้รักษาประตูคนใหม่ครับ เซนเน่ลัมเมนส์ นายทวารเลือดใหม่สู่ประตูผีที่รอคอย ช่วงนี้ตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนยูถือว่าถูกจับตามองเป็นพิเศษเลยนะครับ หลายคนคงเห็นฟอร์มของอังเดรโอนาน่าแล้ว ก็คงมีคำถามในใจกันบ้าง และตอนนี้ปีศาจแดงก็กำลังเดินหน้าอย่างเต็มที่ ในการคว้าตัวเซนเน่ลัมเมนส์ผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปี จากรอยัลอันเวิร์ปในเบลเยียมมาร่วมทีม ข่าวนี้มันถึงขั้นที่ว่าในเกมลีกเบลเยียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาลัมเมนส์ถึงกับถูกตัดออกจากรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของ Royal Antwerp เลยนะครับ เหตุผลก็คือการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเดินหน้าไปอย่างรวดเร็ว คือมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าดีลนี้ใกล้จะสำเร็จเต็มทีแล้ว เหมือนกับว่านักเตะกำลังรอสัญญาณไฟเขียวดวงสุดท้าย เพื่อบินตรงมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยครับ ทางกูรูตลาดซื้อขายอย่างฟาบริซิโอโรมาโนก็ออกมายืนยันว่าแมนยูและอันเวิร์ปใกล้จะตกลงค่าตัวกันได้แล้ว และข้อตกลงส่วนตัวกับแมนยูก็เกือบจะบรรลุแล้วด้วยเช่นกัน ค่าตัวของเขาคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งก็ถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่น่าจับตามอง ลัมเมนส์เนี่ยเขาเล่นให้รอยัลอันเวิร์ปมา หกสิบสี่ นัดแล้วนะคุณผู้ฟัง เก็บคลีนชีทได้ สิบสอง ครั้ง และติดทีมชาติเบลเยียมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วย ข่าวบอกว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีความเป็นผู้นำสูงในกรอบเขตโทษ มีสัญชาตญาณในการเซฟลูกยิงที่ดี และมีความเป็นผู้ใหญ่เกินกว่าวัย แต่นิดหนึ่งคือเรื่องการเปิดบอลด้วยเท้าเนี่ยอาจจะต้องปรับปรุงหน่อย มุมมองส่วนตัว ดีลนี้ผมมองว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจของแมนยูนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับผู้รักษาประตูบิ๊กเนมอย่างเอมิเลียโน มาติเนส หรือจานลุยจิ ดอนนารุมมามาก่อน แต่สุดท้ายก็มาลงเอยที่ลัมเมนส์ อย่างที่เบนจาคอปส์ผู้สื่อข่าวจากทอล์กสปอร์ตบอกไว้เลยครับว่า การมาของลัมเมนส์เนี่ยไม่น่าจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของอังเดรโอนาน่าที่ยังคาดว่าจะเป็นมือหนึ่งต่อไป แต่เขาจะเข้ามาเป็นมือสองคนใหม่ เพื่อสร้างการแข่งขันในทีม และเป็นอนาคตของสโมสรในระยะยาว แทนที่เอาเทบายินดี ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนระยะยาวแล้ว เหมือนกับปั้นดาวรุ่งขึ้นมาเป็นกำลังหลักในอนาคต ค่อยๆบ่มเพาะฝีมือไป แฟนแมนยูก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่า ปีศาจแดงจะได้มือกาวเลือดใหม่คนนี้ มาเฝ้าเสาที่โรงละครแห่งความฝันจริงๆไหมครับ ไหนๆก็คุยเรื่องตลาดนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว เรามาต่อกันที่ข่าวของกองหน้าอีกคนกันดีกว่าครับ คนนี้ก็เป็นอีกคนที่สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนักในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด นั่นก็คือราสมุสฮอยลุนครับ ราสมุสฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กย้ายมาอยู่กับแมนยูด้วยความคาดหวังสูงหลิวเลยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นอีกคนที่ไม่เป็นที่โปรดปรานของสโมสรแล้วในช่วงหลัง มันเหมือนกับนักเตะที่เคยถูกมองว่าเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของทีม แต่สุดท้ายกลับไม่ลงกับภาพรวม ที่น่าสนใจคือมีรายงานว่าทางบาเยิร์นมิวนิกเคยได้รับข้อเสนอให้คว้าตัวฮอยลุนไปร่วมทีมถึงหลายครั้งเลยนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และตอนนี้ดูเหมือนว่าฮอยลุนอาจจะใกล้บรรลุข้อตกลงในการย้ายไปร่วมทีมนาโปลีแชมป์เก่าเซเรียอาของอิตาลีแล้ว ข่าวบอกว่ามีการพูดคุยกันในเชิงบวกระหว่างนาโปลีกับตัวแทนของฮอยลุนแล้วด้วย และทางนาโปลีเองก็กำลังให้ความสำคัญกับการย้ายตัวของฮอยลุนเป็นอันดับต้นๆ ส่วนแมนยูก็พร้อมจะทำข้อตกลง หากตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้ สาเหตุหลักที่ทำให้ฮอยลุนกลายเป็นส่วนเกินของทีม ก็เพราะแมนยูได้คว้าตัวเบนจามินเซสโกกองหน้าจากแอร์เบไลป์ซิกมาร่วมทีมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ การมาของเซสโกวัย ยี่สิบสอง ปี ไม่เป็นที่ต้องการของสโมสรอีกต่อไป เหมือนกับมีเพชรเม็ดใหม่เข้ามาแล้ว ก็เลยต้องปล่อยเพชรเม็ดเก่าออกไปนั่นแหละครับ มุมมองส่วนตัวเรื่องของฮอยลุนเนี่ยมันก็ชวนให้คิดนะครับว่าโลกฟุตบอลมันเร็วและโหดร้ายแค่ไหนจำได้ว่าตอนที่โค้ชเอริกเทนฮากเคยบอกว่าฮอยลุนจะสามารถไปถึงระดับของแฮร์รี่เคนได้เนี่ย แฟนบอลก็คงใจฟูไปตามๆกัน แต่พอเวลาผ่านไปฟอร์มไม่เป็นอย่างที่หวัง ประกอบกับการมีนักเตะคนใหม่เข้ามา ก็ทำให้สถานะเปลี่ยนไปทันที ถ้าเขาได้ย้ายไปนาโปลีจริงๆ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ทีมอย่างนาโปลีที่เป็นแชมป์เก่าและมีสไตล์การเล่นที่ดุดัน อาจจะช่วยให้เขาได้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งก็ได้ หวังว่าเขาจะหาบ้านใหม่ที่เหมาะกับเขา และได้ระเบิดฟอร์มเก่งออกมานะครับ เพราะผมยังเชื่อในศักยภาพของเขาอยู่เสมอ ยังคงวนเวียนอยู่กับข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เพราะช่วงนี้ตลาดซื้อขายของเขาดูจะคึกคักทั้งเข้าและออก คราวนี้มาดูเรื่องของปีกชาวบราซิลอย่างอันโตนี่กันบ้างครับ